สวัสดีค่ะ สวัสดีเอื้อยอ้ายสุขุสุคนจ้า ยินดีต้อนรับเข้าสู่บ้านน้องพิมมี่ศรีอีสานเด้อจ้าเด้อสำบายดีกันสุขุสุคนอยู่บ่ค่ะ ทักทายเอื้อยอ้ายสุขุสุคนนะจ้าเสาร์วันเสาร์เก้านาฬิกาจ้าพี่น้องค่ะ ตื่นเช้ามานะคะ แสงแดดก็ออกจ้าพี่น้องอากาศก็บ่ได้หนาวปานใดเนาะค่ะเนาะ พากันมาเฮ็ดเวียกอีกแล้วเด้อมื้อนี้จ้าพี่น้องค่ะบ่อยู่บ่เซาจ้าบ่อยู่บ่เซาเนาะค่ะ ฤดูหนาวหน้าหนาวก็กำลังเข้ามาแล้วเนาะจ้ะพี่น้องค่ะนะคะ ทางครอบครัวของน้องพิมมี่ก็ต้องพากันเตรียมฟืนจ้าไว้ท่าใช้นะคะ ดังไฟเพื่อความอบอุ่นในบ้านเนาะจ้ะมื้อนี้ค่ะก็เลยสิพาพี่น้องนะคะมาย้ายขอนไม้อันใหญ่ๆหนักๆจ้ะพี่น้องค่ะนี่เป็นอีกหนึ่งเทคนิคนะคะของสามีที่เพิ่นพาน้องพิมพ์เฮ็ดเนาะจ้ะเนาะก็บ่ได้หนักหนาสาหัสอิหยังดอกจ้ะพี่น้องค่ะยืนถ่ายรูปซื่อๆว่าซั่นว่าเนาะจ้ะ เทคนิคของการเคลื่อนย้ายเนาะจ้ะพี่น้องขอนไม้อันใหญ่ๆหนักๆเนาะค่ะ มาเบิ่งนะคะมีแค่โซ่อันเดียวเนาะค่ะว่าเพิ่นสิเฮ็ดแนวใดเนาะจ้ะพี่น้องค่ะก็เป็น เทคนิคส่วนโตเนาะจ้ะที่เพิ่นเคยเฮ็ดเคยทำมาแต่ใดแต่ไรเนาะจ้ะพี่น้องค่ะน้องพิมมี่ก็ซอยจับซอยบายนำเพิ่นไปเล็กๆน้อยๆเนาะค่ะ นี่ก็เป็นชีวิตบ้านๆของน้องพิมมี่เนาะจ้ะที่อยู่อเมริกาก็คือกันคือจั่งบ้านเฮานี่จ้ะพี่น้องค่ะก็เอาแม่แบ่งปันให้เอื้อยอ้ายสุขุสุคนเฮาได้รับชมรับฟังเนาะค่ะ อันดับแรกเฮาก็มัดโซ่นะคะ เข้ากับขอนไม้หนักๆจ้ะพี่น้องคะแล้วก็เอาโซ่มามัดพ่วงท้ายใส่กับรถกระบะหรือว่ารถทรัคของเฮาเนาะจ้ะแล้วก็สิดึงพี่น้องคะขอนไม้อันหนักๆใหญ่ๆเบิ่งดูล่ะพี่น้อง เอาดึงอ้ายดึงนะคะ ดึงแล้วดึงสองเทื่อสามเทื่อนะคะขอนไม้กะลากออกมาอย่างง่ายๆสำบายสำบายจ้ะพี่น้องค่ะบ่ได้ออกเหื่อออกแฮงอิหยังหลายสักหน่อยเลยจ้ะเป็นจั่งใดพี่น้องสุดยอดบ่ล่ะจ้า ขอนไม้ขอนแรกลากออกไปแล้วจ้ะพี่น้องเบิ่งวิธีเป็นตาง่ายดายซะเหลือเกินแม่นบ่จ้ามาลุ้นนำกันขอนที่สองที่สามเบิ่งเด้อค่ะเด้อว่ามื้อนี้เพิ่นสิได้เฮ็ดภารกิจสำเร็จบ่เนาะค่ะ เฮ็ดคือเก่าจ้ะพี่น้องคะมัดโซ่นะคะ เข้ากับขอนไม้อันใหญ่ๆจ้ะผูกเข้าท้ายกระบะนะคะ พี่น้องแล้วก็ดึงค่ะ ดึงลากลากลากออกมาเนาะจ้ะพี่น้องคะ ขอนไม้อันใหญ่ๆหนักๆนะคะก็ลื่นไหลออกมาแบบง่ายๆแสนดายซะเหลือเกินนะจ๊ะพี่น้องคะเป็นแนวใดเป็นแนวใดจากขอนที่สองนะคะ ง่ายดายซะเหลือเกินจ้า ปกติแล้วเนาะจ้ะพี่น้องคะถ้าจ้างฝรั่งนะคะ เขาก็สิคิดอยู่ที่ราคานะคะประมาณสามร้อยถึงห้าร้อยเหรียญดอลลาร์จ้ะพี่น้องคะตกเป็นเงินไทยก็ประมาณหมื่นหรือว่าหมื่นกว่าบาทนะคะ ในการลากไม้หรือว่าตัดไม้ในลักษณะนี้เนาะค่ะ แต่ว่าสามีของน้องพิมพ์เนาะค่ะเพิ่นก็รู้จักวิธีการทำและก็เทคนิคของเพิ่นเนาะค่ะก็ถือว่านะคะประหยัดไปได้อีกทางหนึ่งเนาะจ้ะพี่น้องค่ะโดยที่บ่ต้องเสียเงินจ้างคนอื่นเฮ็ดเนาะค่ะ นี่ก็ถือว่าเป็นอีกหนึ่งเทคนิคนะคะที่ผู้ใดมักเฮ็ดเกี่ยวกับไม้ตัดไม้ตัดฟืนเนาะค่ะก็ลองเอาไปใช้เป็นเครื่องทุ่นแรงเบิ่งเด้อจ้ะเด้ออาจสิช่วยได้หลายคือกันจ้ะพี่น้องค่ะบ่ต้องไปออกเหื่อออกแรงดันไม้ดึงไม้หนักๆเนาะค่ะเนาะใช้แค่โซ่กับรถกระบะคันหนึ่งก็ถือว่าช่วยทุ่นแรงเราไปได้หลายแล้วจ้า ขอนที่สี่ขอนสุดท้ายจ้ะพี่น้องค่ะลากออกมาแล้วจ้า ลากออกมาเพื่อที่สิเอามาตัดข้างนอกแล้วก็ผ่าข้างนอกเนาะจ้ะพี่น้องค่ะเพื่อความสะดวกสบายจ้า เรียบร้อยจ้ะพี่น้องคะภารกิจมื้อนี้นะคะขอนไม้อันใหญ่ๆมีแค่โซ่อันเดียวกับรถทรัครถกระบะแค่นั้นเนาะจ้ะกะถือว่าเป็นอีกหนึ่งเครื่องมือนะคะ เครื่องทุ่นแรงจ้ะที่เอามาแบ่งปันให้เอื้อยอ้ายเฮาได้รับชมรับฟังนำเนาะค่ะเนาะคันผู้ใดมักเฮ็ดเกี่ยวกับไม้ก็เอาลองไปใช้เบิ่งเด้อค่ะเด้ออาจจะได้ผลก็ได้จ้า ถ้ามักคลิปของน้องพิมมี่ก็กดไลค์ถ้าถูกใจก็ให้กดแชร์เด้อจ้ะพี่น้องเด้อ ฝากเป็นกำลังใจให้น้องพิมมี่ศรีอิสานนำแน่เด้อค่ะ กดกระดิ่งไว้พร้อมพี่น้องจั่งสิบ่ได้พลาดคลิปต่อไปจ้า ขอบคุณเอื้อยอ้ายสุผู้สุคนที่เข้ามารับชมรับฟังเด้อค่ะเด้อ พ้อกันโอกาสหน้าฟ้าใหม่ อยู่ดีมีแฮงสุผู้สุคนจ้า สวัสดีค่ะ